เอาละกันทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับเกม Roblox พูดอะไรวะเนี่ยเกมที่มีชื่อว่า Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้ววันนี้จากต้นคลิปก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับทุกคนว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาซื้อดาบโยรุของมิฮอคนะครับทุกคนซึ่งราคามันเนี่ย <laughs> ราคาคือไม่ได้ขี้ไก่เลยทุกคน หนึ่งพันสองร้อย Robux คิดเป็นเงินจริงก็เสียหายหลายแสนอยู่นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นคุณเห็นนี่ไหม คุณยังไม่กด subscribe ช่องผมอ่ะ เพราะฉะนั้นกดซะไม่งั้นเนี่ยผมจะเอาดาบโยรุของผมเนี่ยไปจ้วงไส้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับจะไปหาถึงบ้านเลย กดซะฉันไม่อยากตุยนะ <laughs> โคตรบิวทุกคน มา ซึ่งวันนี้เพื่อการฟาร์มที่เร็วขึ้นนะครับ ผมจะใส่โค้ดที่เอามาจาก YouTube นั่นแหละทุกคน อยากได้โค้ดก็ search เอ้ยนะ Blox Fruits โค้ดขึ้นมาเต็มพื้นเพราะว่าหลายคนก็จะรู้แหละว่ามันมีโค้ดนะ ซึ่งผมเพิ่งรู้ไง สวยทุกคน Success แสดงว่าใส่แล้วใช่ไหมโอเคทุกคน โค้ดนี้คือ อี เอ็กซ์ พี มันจะคูณสองนะทุกคน แต่คูณสองแค่ ยี่สิบนาทีนะครับ และตอนนี้มาแล้วไง หนึ่งพันสองร้อย บาท Dark Blade ชื่อแม่งโค <laughs> กูเหลือห้า Robux อือหือ Oh my god หูไอ้เหี้ยโคตรเท่ ทุกคนดูดิ หนึ่งพันสองร้อย Robux โคตรคุ้มค่าเลยสัสปั๊บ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 เอ้ย ทุกคน มีตีแล้วพุ่งด้วยไงนี่ skill หนึ่งโอ้โหฟันชับนะโอ้โห skill mastery up อย่างเยอะ ซึ่งผมเติม mastery คูณสองเลยนะ แต่เติมไปตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วแหละ แต่ไม่ได้อัดไว้นะทุกคนโอ้โหทุกคน มันสวยจัด <laughs> คุณผู้ชมเทียบเอานะ ระหว่าง skill ดาบผมกับไอ้ skill ผลหมุนเนี่ยแม่งต่างกันคนละขั้วเลย skill ดาบแม่งเท่เกิน skill หมุนแม่งปัญญาอ่อนจัดอะซึ่งผมก็ยังเก็บผลหมุนไว้อยู่นะ เพราะว่าเอาไว้บินนะทุกคนจะได้ไม่ต้องใช้เรือนะ ซึ่งผล Dark Blade มันฟาร์มง่ายมากเลยทุกคน skill mastery แค่เวลห้าสิบเท่านั้นคุณก็จะสามารถปลดล็อกท่าใหม่ได้แล้ว แม่งโคตรจะดี ดาบนี้มันจะควบคุมยากนิดนึงทุกคนเพราะว่าทุกการตีครบสี่รอบเนี่ยตีครั้งที่สี่เนี่ยมันจะเป็นการตีแล้วพุ่งไปด้านหน้าทุกคน มันก็อาจจะบังคับยากนิดนึงนะ แต่แม่งเท่เอาไปเลย หนึ่งพัน เต็ม หนึ่งร้อยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีสี่จุดสองแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราสามารถฟาร์มตัวใหม่ได้แล้วนะ ซึ่งมันชื่อว่า เอ่ออ่านไม่ออกเลยทุกคนแปลก็ไม่ออกด้วยนะ อืมหยอกไปก่อนหยอกไปก่อน อันนี้คือบอสของของไอเกาะนี้นะทุกคนมันก็คือน้องบาร์กี้นั่นเองทุกคนปั๊บโอ้โหไอ้นี่มันถือกระบองตีหัวผมเลยไงคนเนี้ย อืมโอ้โหทุกคนตีหนักจัด มาดิมาดิมาดิปูปั๊บอือเท่จัด ยิ่งชาร์จยิ่งเท่ทุกคน มึงเจอ skill สุดปั่นกูไปนั่นคืออุ้ยเฮ้ย มันมี skill ด้วยเหรอ เขาพัฒนานะมี skill ทุบพื้นด้วยเมื่อกี้คือผมกำลังจะบอกว่าไอมอนไอมอนพวกนี้มันอยู่ห่างกันนะทุกคนกว่าจะให้มันมารวมตัวกันได้เนี่ยแม่งนานชิบหาย โอ้ <laughs> กูยังหาไม่หายเลย skill เนี่ยอืมหือเท่จัดทุกคน ปั๊บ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 อืมเวลสี่สามแล้ว อืมกูชาร์จนะกูชาร์จนะปั๊บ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 หืมหืมหืมโหโหวิวอัพรัวๆตอนนี้วิวสี่สิบหกแล้วกูอัพดาบรัวเลยละกัน โอเค เดี๋ยวเราต้องอัพ defense บ้างแล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามอนแม่งตีแรงสัสเลยทุกคนเราต้องวิวห้าสิบห้านะทุกคนเราถึงจะสามารถไปสู้กับน้องบากี้ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปฟาร์มก่อนแล้วบ้านนี้มีอะไรเอ่ยอุ้ย โอ้แปดร้อยกว่าบาท เพื่ออะไรเนี่ย นึกว่าจะได้สัก สองพัน สามพันนี่ทุกคนได้แปดร้อยโอ้โหเหลือเชื่อไหมล่ะอ่ะทุกคนขออนุญาตไปฟาร์มแล้วเดี๋ยวเรามาปราบบอสของเกาะนี้กันทุกคนเจอกูแน่บากี้ไปโอเคทุกคนตอนนี้เราเวลห้าสิบห้าเลยครับทุกคนนะอัพดาบก่อนสู้มาเดี๋ยวเราไปตบบอสบากี้กันทุกคน บ๊อบบี้มาเวลห้าห้าโอ้โหสี่หมื่นห้า อี พี ทุกคนโคตรจะเยอะ มากูพร้อมมากมาเนี่ย <laughs> แล้วมันไม่มึงมึงอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะไอ้บอส เดี๋ยวเราต่อให้เลยเราต่อให้ไอ้พวก pirate ลูกกระจอกมันมาลุมผมด้วยมาดิ มึงมาให้หมดมึงมาให้หมดมึงมาให้หมดมาดิมาดิมาดิ skill สุดเท่ปั๊มหืม หกร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งผมไปปรับการตั้งค่ามานะมันถึงเห็น damage ผลรวมของผมนะเฮ้ยบอสแม่งนอนชักกระเดี่ยวเฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะนะ โคตรเท่ทุกคนท่ามันโอ้ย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 เจ็บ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 มาดิมาดิ มาดิมึงมาดิ อุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมีพลังด้วยพลังเหมือนคาสลาผมเลยทุกคน อืม อืมอย่านะมึงอย่านะอุ้ยอุ้ยหืมเจ็บเจ็บ หรือว่าไอ้บอสนี้มันใช้ดาบคาสลาวะทุกคน คือท่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับวันพีซนะก็ต้องขออภัยด้วยว่าบอสนี้มันใช้ดาบคาสลาหรือเปล่านะน่าจะใช่แหละนะเพราะท่าเพราะท่ามันเหมือนกันนะ แน่ อย่าไอ้น้องอย่าไอ้น้องมันจะตายนะบอสอะ ไม่ได้เก่งนี่ว่าบอสแบบเนี้ยอยากโอ้ยอยากโดนตึงๆว่ะไอ้น้องโอ้ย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 คือเราสู้ซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้ทุกคนเราต้องแบบ เหลี่ยมอะแบบฟันหนีฟันหนีอะไม่งั้นคือต่อหน้าคือกูตายแน่นอนนะครับเจอท่าสุดเท่อือหือเจ็ดสิบหกสุดยอด เออเรียบร้อยทุกคนบอสตุยโอ้โหวิวขึ้นรัวๆวิวหกสิบและตอนนี้เราก็ปลดล็อกเกาะใหม่แล้วนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้เข็มทิศมัน ขึ้นเครื่องหมายตกใจละก็คือเราสามารถไปฟาร์มเกาะใหม่ได้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเข็มทิศมันใช้ยังไงเลยทุกคนคือมันขึ้นเครื่องหมายตกใจไหมผมกดไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะกูก็งงโอเคสามร้อยเลยกูรวยมีตั้งหกหมื่นอ่ะโคตรรวยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรามีผลสปินไงทุกคนคุณลืมประโยชน์ของผลสปินไปได้ไงอ่ะนี่ไงประโยชน์ของมันนะทุกคน <laughs> นี่แหละประโยชน์ที่แท้จริงของผลสปินทุกคนก็คือสามารถบินได้ แค่นั้นเลยแต่ทุกคนก็ต้องขออนุญาตไปหาเกาะใหม่ก่อนนะทุกคนเพราะว่าน่าจะต้องบินนานแน่นอนเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่เกาะไหน <laughs> แล้วแม่งเกาะมีเป็นสิบก็ต้องบินหาทุกเกาะทุกคนโอเคทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ตอนที่ผมเจอเกาะฟาร์มแห่งใหม่แล้วทุกคนไป
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
อันนี้ใช่หรือเปล่าเป็นเกาะทะเลทรายนะทุกคนโอ้โห โอ้ยกูแทบร้องไห้ทุกคนกว่าจะเจอโคตรนานทุกคนในที่สุดเราก็เจอเกาะใหม่สักทีทุกคนเกาะฟาร์มแห่งใหม่ ปั๊มปั๊มซึ่งตอนนี้ damage ผมครึ่งพันแล้วทุกคนคือห้าร้อยกว่าทุกคนเอา หลุด combo หลุด combo มาเลยมึงมาเลยอยากเจอเหลือเกินว่ะ ปั๊บเกือบหกร้อยน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บตีหนักอยู่นะเนี่ยตีหนักอยู่นะเนี่ยตีหนักอยู่นะเนี่ยตีหนักเหรอ อือหืออือหืออือหือ <laughs> ทุกคนไม่ขึ้นรัวๆเลยว่ะอุ้ยทุกคนมีค่าหัวด้วยว่ะอันนี้ค่าหัวจริงปะเนี่ยหรือว่าเป็นของตกแต่งแมป <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไม่รู้ว่าเกมนี้มีระบบค่าหัวหรือเปล่านะตอนนี้ก็ต้องฟาร์มไอ้พวก Desert Bandit ไอ้พวกนี้ไปก่อนนะทุกคนซึ่งไม่โคตร easy สำหรับผมนะทุกคนดาบผมแรงไงนี่โชว์ด้วยโอ้ ดูท่าเขาซะก่อนดิ โอ้โหทุกคนมันก็ตีหนักโอ้ สองร้อยสามสิบเอ็ดว่ะเฮ้ยผลสปินกูเริ่มแรงกันนะ คุณอย่าหมิ่นผลสปินผมนะแต่กูก็ไม่ใช้หรอก <laughs> ถึงมันจะโหดสักแค่ไหนผมก็ไม่ใช้ผลมันหรอกเพราะว่าผลมัน <laughs> หมดคำจะด่าไปทุกคนก็ต้องขออนุญาตไปฟาร์ม skill mastery ของดาบโยรุผมให้มันเวลห้าสิบนะทุกคนอยากดูท่าใหม่แล้วว่ามันจะเท่สักขนาดไหนทุกคนท่าแรกแม่งก็โคตรเท่แล้วท่าสองบอกเลยเท่ระเบิดจริงๆเท่ด้วยระเบิดด้วยอ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมเวลเจ็ดสิบห้าแล้วสามารถไปตีกับไอ้ Desert Officer ได้ละนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยซึ่งตอนนี้ Mastery ผมเวลห้าสิบเอ็ดแล้วทุกคนปลดล็อกท่าใหม่นะทุกคน Dark Air Slash ตัดอากาศสีดำมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่าเฮ้ยไอ้นี่มึงรีบมาดิกูจะโชว์ท่าให้เขาดูหน่อยเฮ้ย มานี่มานี่มานี่เอออย่างเงี้ยแหละท่าแรกก่อนปึ๊บหนึ่งพันกว่าทุกคน ท่าที่สองอืมโอ้โห แค่ พ่อมึงเถอะโคตรสวยทุกคนแม่งแบบอันมักใหญ่อะเหมือนเป็นเหมือนแบบคล้ายๆคล้ายๆกงล้ออะไรสักอย่างทุกคนหมุนไป นะดูอีกทีปุ่ม ทุกคน แม่งโคตรไกลอะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะโคตรสุดยอดเลยทุกคนเอาไปเลยสองล้านเต็มสิบไม่เสียเวลาจริงที่ฟาร์มมาทุกคนซึ่งดาบนี้มันเป็นดาบที่ช่วยผมฟาร์มได้เร็วโคตรๆนะทุกคนคือทั้งท่ามันเท่ด้วยทำให้เรามีกำลังใจในการฟาร์มแล้วก็ท่าสุดแรงพันห้าไปดีอืมสองพันสี่ โคตรแรงทุกคนรอทุกคนรอรอรอ ปั๊บวับอือหายหมด ท่ามันแรงจริงทุกคนโคตรแรงอะท่าแรกนี่คือท่าหากินเลยนะท่าที่สองนี้แม่งก็เท่ชิบหาย เท่เกินปุยมุ้ยมานี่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 คุณผู้ชมเห็นคนพวกนี้ไหม อืมอันนี้คือคุณผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามผมนะครับจะโดนผมอย่างนี้แหละ อืมนี่ไม่กดติดตามเหรอฮะ ไม่กดติดตามเหรอเรียบร้อยทุกคนตุยถ้าคุณผู้ชมยังไม่อยากตุยนะครับกดติดตามซะไม่งั้นจะเป็นเหมือนในพวกเมื่อกี้ทุกคนและผมจะเอาไปทำต้มเล้งด้วยจะซดน้ำแบบ อร่อยอย่างเงี้ยทุกคนอย่างนี้เลยโอเคทุกคนพอของปากของคอนะครับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปลาไปกับท่าสุดเท่ สุดโหด Dark Air Slash ไปทุกคนเจอกันคลิปต่อไปกันทุกคน Let's go อื้อหือไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอ